จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งที่ทางด้านของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ก็มีการจัดทำโบสีดำร่วมกันแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับเป็นจำนวนถึง 5,000 ชิ้น ที่ศาลาราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาถนนห้วยแก้วจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์ใหม่กันทะอาจารย์ประจำคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเป็นวิทยากรสอนการทำโบสีดำเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีคณะผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยร่วมกันประดิษฐ์โบสีดำเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีความสามัคคีและแสดงความอาลัยอย่างพร้อมเพรียงโดยมีเป้าหมายในการจัดทำโบสีดำจำนวน 5,000 ชิ้นเพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงถึงการไว้อาลัยและใช้ในกิจกรรมแสดงความอาลัย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์ใหม่กันทะระบุว่าการทำโบสีดำมีแนวคิดจากวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและวันสวรรคตของพระองค์คือโบดำขนาด 12 เซนติเมตรและ 24 เซนติเมตรซึ่งมี 3 รูปแบบเพื่อนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนติดเสื้อผ้าสำหรับการแสดงอาลัยซึ่งจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีและจิตอาสาของชาวราชมงคลล้านนานั่นเองค่ะ